อย่าคิดว่าผิดนะ
เจ้าก็หันตามันให้เขาได้ไหม ตาหน่อไม้สิแม่
เออ
เออ
เออ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องทันจังนาโม วันนี้จะพาหมูกับหมา มาขึ้นต้นมะไฟ มะไฟเขาเรียกมะไฟป่ะ โอ้ มันสูงเอาไงอะ
นี่เหรอ มันก็สูง แต่ก็ห้าขึ้นมันก็สูง
แค่ไม่ใช่หรอ
โอ้ย เอาแต่ต้นเตี้ยๆ ไม่เหรอ กกๆ มันไม่มีเหรอเฮ้ย เฮ้ย เราก็ซื้อหมาเฮ้ย เราก็ซื้อหมาจะ อ่ะ ถ่ายอ่ะ เดี๋ยวฉันจัดการเนี่ย
มันจะไปเยี่ยว มันขึ้น มันจะไป
ถ่ายก่อน
ลงกกลงไฟบ่ได้บ่ดีละ โอ้ย เมื่อย เมื่อย
ขึ้นไป ขึ้นไป เดี๋ยวขึ้นตามไป
เมื่อยมากเลย เมื่อยมากเลย
ขึ้นไปก่อน เดี๋ยวฉันตามไป
โอ้ ตัวท่าน สุดยอด สุดยอด
เต็มที่เลย เต็มที่เลย
เอามา ตะกร้ามาพ่อย
เอา เราจะขึ้นไปยังไงแล้ว
ไปย้อนทำไมขึ้นมา
นั่งกินไปก่อน นั่งกินไปก่อน
อู้ เอาตะกร้าขึ้นมา โอ้ย ไม่น่า นั่นน่ะ กูดึงลงไปน่ะ
โอ้ย ตะกี้ก็บ่บอกเนาะ สิเอาหยังขึ้นไปจังใดไปเอา มันก็สิบ่ได้เอาไม้ยื่นไปบ่
เออ
โอ้ย มึงต้องเอาพวงมันสุกๆ หาไม้สาวกัน ถึงบ่นี่ขาดบ่ได้ขาด
ลองเบี่ยงขึ้นมา ดุดขึ้นมา
โอ้ย ดึกจังใดมึงก็เว้าคือแขเนาะ โอ้ย อีกหน่อย <laughs> เว้าคือแขให้ดึกขึ้นไปบัดนี้ เดี๋ยว นี่ใส่แง้มนี่ มันก็ฮอดเท่านั้นตัวนี้ ดึกอิหยังยาก มันก็ดึกลงมาหยังค่ะ
บ่ได้สอดใส่แขนขึ้นมา ไว้ทางก่อนมา ขึ้นทางไหนวะ
โอ้ย ทางหลังกับพะลึกนะ เยอะแยะ เด็ดเอา เด็ดเอาโลด คราวเดียวก็เต็มกระต่าแล้วนะ
โอ้ พี่น่ะ ซุ่ม ทั้งเห็นไหมมันสุกไหม
ก็สิปีนขึ้นไปแต๊กเลย ข้างๆนะแม่คือบดเหลืองเออเลืออยู่นะ เออมึงปีนขึ้นไปเด้องามันพลอยเด้อหมากไฟน่ะ
โอ้ฉันขึ้นมาโดนละ
เอาหม่องพ่วงหมากใหญ่ๆเลย ไปกินย่ามหนาหมากไฟก็มาเอาเงินยายดำแล้วสิไปเอาซะ
ขึ้นได้แล้วตะคริวกิน
โอ้งาสิบ่หักบ่ดิ ขาดก็เบาออกนะสู คนแล้วหาแนวซอยนึกว่าสิขึ้น นึกว่าสิปีนขึ้นต้นหมากไฟน้ำเขา เฮ็ดจังไดบัดนี้
ใส่จานใส่นี่ไง
โอ้ยไอ้ละ
เอาตาใส่นี่ตา
อะไร
เอาเด็ดใส่ให้เพื่อนตาเอ้ยเอา
เอาตะกร้าขึ้นไปแล้วไง
ขึ้นไปแล้ว
อ้าว
มันก็เด็ดเนี่ยเด็ดใส่กระต่าย ไอ้เราก็นึกว่าจะ
เอาตรงซ้อนมาใส่พี่ทัน
จะปีนขึ้นไป
เอาตะกร้ามาใส่
นี่นี่ใส่ข้างหลังนี่
ไม่ไม่เอาที่ไอ้งามไม้งามนะนะ
ก็งามไหมตัวนี้เขาแย่ขึ้นไปนะ
แง่ด่ากันก็จะ
เอาอยู่ทางหลังหันแหมมันมีหอดอันนั้นแหมอันมีหอดอันตะกะซ้อนแหม
ไปดูนะครับ ผมจะทำอะไรให้ดูครับ ดูปลายไม้ดูปลายไม้
เอามันสิบตกกับพี่ทัน เอ๊ะ โอ้ยมันไม่ได้ไม่ได้นี่นะ มันเต็มตะกร้าแล้วนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เอา
เอามุยไม้งามมันสิหักได้ขันเอาลงมาน่ะ นี่แม่เก็บใส่กันนี่แม่เอจ้าน้ำกระตองในท่านนี่แม่
ปวดคอ
หมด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 
นั่น เอาไอ้ท่านคือบอกกันเอาตองขึ้นให้มัน
เอาเนี่ยใส่ใส่เอ้าเฮ้ยฉีกฉีกกินออก
หนักอยู่เด้อ
เดี๋ยว ได้หูเดียวหนึ่ง
จะจับได้ไหมล่ะเนาะ
โอ้ยขาหนึ่งกระจับต้นไม้เนาะ
โอ้ย
เนี่ยด่ากู
เอาลงมา ไอ้ท่านก็เอากระต้องอันขึ้นไปไหมบางนึงน่ะ ให้มันเก็บใส่กระต้องน่ะ ทำคือนึกว่าสิเป็นคนขึ้น เอาลงมายังเสียไปพักไว้อีกโอ้
หนัก
โอ้ยดุกดกดกสุดยอดเลยวะ มาปีบ่ทันก็ใส่
เอากระต้องขึ้นไปให้มันน่ะกระต้องอันผ่าน่ะ
เอาที่ออกจากกระตาหนึ่งไปใส่รถมาเลย
กระโทมันสิบ่ซ้ำมันบ่ดึงออกไอ้ท่าน ถุงกับบ่มีเนาะ ถุงหยังวะไหนท่าน มันมีหายากลังเบียร์เพิ่น
เอาไปเทใส่รางรถถากรถเลย
สารพัดอีหลีว่ารถคันนี้ขนทุกอย่าง เอามาไฟขึ้นเลยก็ เออเอาขึ้นไปไหม
ไปเนาะ
อย่าทำเป็นหาเรื่องต่อ มันบ่ได้ดอกโยนน่ะอย่าคุยหลาย โอเคนะคะ เอาแย่เขาดีๆวะ เอาสวัสดีเด้น่านโอ้ย เอากระตาส่งกับบ่ได้บาดนี่
เอาที่เดียวพอเลยพี่ทัน
เออทีเดียวพอละ
เอาหน่วยใหญ่ๆแน่ยิง ทั้งหลังมาให้แม่ตาหน่วยใหญ่ๆ
มันบ่ถูก
โบมันตัวมาสุก อย่ามากิ่งมันหลีเลยค่ะมันพลอยอยู่เด้อนานนาน เฮ้ยหาเรื่องอีก
ลมเย็นไหมข้างบนน่ะ
ร้อนร้อนมากเลย
ถ้าเกิดดิฉันเอาไม้แหย่ดากนี่คุณจะรู้สึกเปล่า
โต๊ะเหรอ มันก็พี่สิคะฉันจะรออะไร
โอ้ยยายแล้วคือบ่เก็บ
หวานไหมเฮ้ย
ถ้าเกิดว่ามันฉ่ำน้ำหวานอยู่ที่ทัน
เหรอ โอ้
เอามาเอา
พอละ